โอ๊ย
โอ้ยเหมยลี่
เชือกรองเท้าหนูหลุด อุ้ยทำไมรองเท้าพี่เอิร์นเล็กจังเลยอ่ะ สู้เหมยลี่ไม่ได้เลย เหมยลี่ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ ดูสิ
อะไร
อุ้ย
โอ้
เล็กจังอ่ะ
ยเนาะ
โอ๊ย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 มันใหญ่เกินอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
มันเลยเบียดพื้นที่ดูดิหัวใหญ่ไหมพี่เอิร์นดูตัวใหญ่มากแล้วดูขา อะไรเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเอง
อะไรเหมยลี่มึงก็สรรหามันนะโอ้ยรำคาญ
ดูสิ สวยมาก ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเป๋าใหญ่ โอ้ยโอ้ยใหญ่เกินวิ่งอะไรเนี่ยพี่เอิร์นทำไมมันเล็กจิ๋วอย่างเงี้ย ดูของเหมยลี่สิ
โอ้
ใหญ่เบิ่มล่องน่อง
โอ้ยเอาใหญ่ไปทำไมฮะ
ก็ใหญ่อะพี่เอิร์นมีเหมยลี่ก็มีเหมือนกันจ้า
ของแค่นี้ก็พอ จะได้ขาวขาว
โอ้ยเหมยลี่ก็ขาวเหมือนกันจ้า นี่ครีมพอกผิวไดเม
โอ้ย อันนี้มั่นขาวแบบพอกจ้า อันนี้มันขาวแบบจริงได้เนื้อผิวจริงๆ ขาวแบบขาวจริงๆจ้า คนดำกับประพัดก็ใช้ได้แล้วขาว
แต่ตอนนี้เหมยลี่ขาวกว่าพี่เอิร์นอะ
ก็แค่ขาวแบบหลอกลวงอันนี้คือขาวแบบหลอกลวงค่ะ
ดูสิอุ้ยขาวมาก
อันนี้คือขาวหลอกผู้ชายค่ะทุกคน
อุ้ย
คือแบบทาปุ๊บขาวปั๊บก็จริงแต่ขาวแบบหลอกลวง ก็รู้ว่ากันน้ำกันเหงื่อแต่มันขาวแบบหลอกลวง แต่อันนี้คือขาวแล้วทาแล้วขาวจริง
แต่มันขาวจริงดู